สวัสดีครับผม วันนี้ตรงกับวันที่ สิบแปด ธันวาคม สองพันยี่สิบสี่ นะครับผม คลิปนี้เราก็มาดูฟุตบอลไทยลีกหนึ่งนะครับผมนัดตกค้างของอาทิตย์นี้มีทีมไหนบ้างนะครับ ก็ เดี๋ยวเราไล่ไล่ ไล่ผลสกอร์มาก่อนก็แล้วกันนะครับ ตั้งแต่วันเสาร์ที่เจ็ดมาไล่กันนัดตกค้าง ตั้งแต่ทีมชาติไทยเข้าร่วมฟาดแข้งและพักลีกใน ระหว่างฟุตบอลอาเซียนคัพนะครับ เออ แมตช์แรกนะครับของนัดตกค้างนะครับนครปฐมเนี่ยเอาชนะเชียงรายไปได้สองประตูต่อหนึ่งแล้วก็ตามด้วยบุรีรัมย์นะครับเอาชนะ ราชบุรี เอฟ ซี มาหกประตูต่อศูนย์นครราชสีมาแพ้กับบุรีรัมย์ ยูไนเต็ดเป็นหนึ่งประตูต่อห้านะและล่าสุดนะครับ เชียงรายยูไนเต็ดเอาชนะเมืองทองไปได้สามประตูต่อหนึ่งนะครับอาทิตย์นี้มีมีคู่เดียวนะครับมีคู่เดียวนะครับเป็นคู่บิ๊กแมตช์เลยครับ บุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับต้อนรับการมาเยือนของกิเลนผยองเมืองทองยูไนเต็ดนะครับ เวลา สิบเก้านาฬิกาตรงกับวันอาทิตย์ที่สิบสองนะครับวันอาทิตย์ที่สิบสองนะครับ ก็ และแมตช์ที่เหลือก็จะข้ามไปวันอาทิตย์นัดส่งท้ายเป็นบิ๊กแมตช์อีกทีหนึ่งระหว่าง บี จี กับบุรีรัมย์แล้วก็ข้ามไปปีหน้าเลยนะครับผม เรามาดูตารางคะแนนกันก่อนนะครับผมตารางคะแนนก็ บุรีรัมย์นะครับนำเป็นจ่าฝูงเลยครับ อยู่ในพื้นที่ที่เขาควรจะอยู่เลยนะครับอันดับที่หนึ่งของตารางนะครับแข่งสิบสาม ชนะสิบเสมอสามนะครับมีอยู่สามสิบสามคะแนนนะครับ ตามด้วยแบงคอกยูไนเต็ดนะครับหล่นลงมาที่สองแน่นอนนะครับ ครบ ครบเลขแรกไปละสิบห้านัดชนะเก้าเสมอสามแพ้สามมีอยู่สามสิบแต้มนะครับ การท่าเรือยังเหลืออยู่หนึ่งแมตช์นะครับ ที่จะ เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของลำพูนวอริเออร์นะครับก็จะครบเลขแรกไปนะครับชนะเจ็ดเสมอห้าแพ้สองมีอยู่สิบหกคะแนนนะครับตามด้วย บี จี ปทุมนะครับเหลืออีกหนึ่งนัดจะครบเลขแรกนะครับนั่นคือ เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือน ทีมจากบุรีรัมย์ปราสาทสายฟ้านะครับตอนนี้แข่งสิบสี่ชนะเจ็ดเสมอสี่แพ้สามนะครับมีอยู่ยี่สิบห้าแต้มนะครับนี่คือล่าสุดของ บี จี ปทุม พีทีประจวบครบไปแล้วนะครับเลขแรกแข่งสิบห้าชนะหกเสมอหกแพ้สามมีอยู่ยี่สิบสี่แต้มนะครับ สุโขทัย เอฟ ซี ครบไปเรียบร้อยแล้วเลขแรกแข่งสิบห้าชนะหกเสมอสามแพ้หกมีอยู่ยี่สิบเอ็ดคะแนน อันดับที่เจ็ดนครราชสีมา เอฟ ซี สวัสดิ์แคทนะครับเพิ่งครบไปเมื่อโดนปราสาทสายฟ้าบุกมาเยือนที่แพ้ไปหนึ่งประตูต่อห้านะครับแข่งสิบห้าชนะห้าเสมอหกแพ้สี่มีอยู่ยี่สิบเอ็ดคะแนนนะครับ เมืองทองยูไนเต็ดนะครับยังเหลืออยู่สองนัดนะครับหลังจากนัดที่แล้วไปแพ้ให้กับเชียงรายมาหนึ่งประตูต่อสามนะครับ เหลือนัดเจออุทัยปีหน้าแล้วก็นัดนี้จะไปเยือนที่ปราสาทสายฟ้านะครับที่ช้างอารีนาสเตเดียมนะครับ ก็จะครบเลขแรกนะครับแข่งสิบสามชนะห้าเสมอห้าแพ้สามนะครับมีอยู่ยี่สิบแต้มอยู่อันดับที่แปดนะครับ ตามด้วยอุทัยธานีนะครับยังเหลือหนึ่งนัดกับเมืองทองนะครับแข่งสิบสี่ชนะห้าเสมอสี่ เสมอแพ้ห้านะครับมีอยู่สิบเก้าแต้มนะครับอีกหนึ่งนัดนะครับจะครบเลกแรกของอุทัยธานีราชบุรีครบเรียบร้อยไปแล้วอยู่อันดับที่สิบนะครับแข่งสิบห้าชนะห้าเสมอสี่แพ้หกมีอยู่สิบเก้าแต้ม ตามด้วยลำพูนวอริเออร์นะครับ ยังเหลืออยู่หนึ่งนัดนะครับที่จะต้องไปเยือนแพทสเตเดียมก็จะครบเลกแรก แข่งสิบสี่ชนะสี่เสมอห้าแพ้ห้ามีอยู่สิบเจ็ดแต้มนะครับระยอง เอฟ ซี ครบสิบห้าแมตช์เรียบร้อย ชนะสี่เสมอสี่แพ้เจ็ดมีอยู่สิบหกแต้มนะครับตามด้วยหนองบัวพิชยะนะครับครบเลกแรกไปเรียบร้อยแข่งสิบห้าชนะสี่เสมอสามแพ้แปดมีอยู่สิบห้าแต้ม เชียงรายยูไนเต็ดอ่าเพิ่งครบไปเมื่ออาทิตย์ที่แล้วที่เอาชนะเมืองทองไปได้สามประตูต่อหนึ่งในบ้านนะครับแข่งสิบห้าชนะสี่เสมอสองแพ้เก้ามีอยู่สิบสี่แต้ม นครปฐมครบไปเรียบร้อยสิบห้านัดชนะสองเสมอสามแพ้สิบมีอยู่เก้าแต้มและตามด้วยขอนแก่นยูไนเต็ดก็ครบเลกแรกไปเรียบร้อย ชนะหนึ่งเสมอสี่แพ้สิบมีอยู่เจ็ดแต้มนี่คือทั้งหมดของ ของล่าสุดของไทยลีกหนึ่งนะครับณขณะนี้ก็ ไปดูเฉพาะแค่นัดตกค้างนะครับเพราะว่าพักลีกอยู่แต่ทีมไหนที่มีฟาดแข่งกันก็มันมามาจับนัดตกค้างกันณตอนนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูโปรแกรมอีกทีหนึ่งนะครับโปรแกรม นัดที่เหลืออีกทีหนึ่งนะตามมาครับผม โปรแกรมการแข่งขันนะครับนัดตกค้างนะครับยังเหลืออีกสี่ สี่คู่นะครับ อ่าอีกสี่คู่นะครับ ก็วันอาทิตย์ที่ยี่สิบสองนะครับเวลา สิบเก้านาฬิกานะครับ ปราสาทสายฟ้านะครับจะเปิด ช้างอารีนาสเตเดียมต้อนรับการมาเยือนของกิเลนผยองเมืองทองยูไนเต็ดนะครับเมืองทองยูไนเต็ดเนี่ย เพิ่งแพ้ ให้กับเชียงรายมาหนึ่งประตูต่อสามนะครับ ก็มาเจอบุรีรัมย์ก็เจองานหนักนะครับถือว่าเป็นบิ๊กแมตช์เลยครับ แล้วก็ข้ามไปอาทิตย์หน้านู้นวันที่อาทิตย์ที่ยี่สิบเก้าธันวาคมนะส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ครับ บี จี ปทุมนะครับจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของ <coughs> บุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับปราสาทสายฟ้าไปเยือนกระต่ายแก้วนะครับ แล้วก็ข้ามไปปีหน้านะครับตรงกับวันเสาร์มกราคมสองพันยี่สิบห้านะครับเวลา สิบเก้านาฬิกาเช่นกันนะครับ เมืองทองยูไนเต็ดนะครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของอุทัยธานี เอฟ ซี นะครับ แล้วก็คู่สุดท้ายของนัดตกค้างนะครับตรงกับวันพุธที่แปดมกราคมสองพันยี่สิบห้าเวลา สิบเก้านาฬิกาการท่าเรือ เอฟ ซี นะครับ จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของ ลำพูนวอริเออร์นะครับอ่านี่คือทั้งหมดที่เหลือเหลืออยู่สี่นัดเท่านั้นเองอ่าสี่คู่เท่านั้นเองก็ บุรีรัมย์เนี่ยจะเตะมากหน่อยเพราะว่าโปรแกรมค้างคากัน พอสมควรจากบอลถ้วยบอลถ้วยเอเชียนะครับบอลถ้วยเอเชียเนี่ย ย้อนไปที่บุรีรัมย์เนี่ยก็ กำลังช่วงชิงอันดับ หนึ่งถึงแปด นะครับเข้าพื้นที่โซนเข้ารอบอัตโนมัตินะครับยังอยู่ที่แปดอยู่นะครับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับ ส่วนเมืองทองเนี่ย ก็สิบหกทีมสุดท้ายเนี่ยจะไปพบกับไลออนจากสิงคโปร์นะครับ ก็ ใคร ไปรู้สึกว่าจะเป็นเหย้าก่อนนะครับเปิดบ้าน ต้อนรับการมาเยือนของไลออนก่อนแล้วก็ไปเยือนอีกทีหนึ่ง ส่วน บี จี ปทุมเนี่ยกำลังช่วงชิงบอลช้อปปี้นะครับบอลช้อปปี้เนี่ยจะฟาดแข่งกันในเดือนมกราคมนี่แหละ เป็นตัวแทนของทีมจากอาเซียนไทยลีกเราไปชิงบอลถ้วยอาเซียนมีสองทีมนะครับบุรีรัมย์แล้วก็ บี จี นะครับแต่ว่าบุรีรัมย์เนี่ยได้ลุ้นแทบจะทุกถ้วยเลย นะครับผมนี่คือล่าสุดส่วน การท่าเรือนี้ก็เข้ารอบ เอ เอฟ ซี Champion ทู ถ้วยรองของเอเชีย เช่นกันนะครับไป จะไปเยือนชอนบุกมั่งชอนบุก นะครับ ของการท่าเรือนะครับส่วน บางกอกไอ้แบงคอกนี่จะไปเยือนซิดนีย์นะครับอืมแอดมินมีคลิปอีกคลิปหนึ่งนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวจะเอามาลงให้อีกทีหนึ่งนะครับอ่ะเอาตามนี้ไปก่อนนะครับผม ส่วน สไลด์ที่สามเนี่ยจะเป็น ดาวซันโวนะครับดาวซันโวเนี่ยก็สามารถเข้าไปชมได้เลยสำหรับท่านที่สนใจนะก็คืออัปเดตล่าสุดแล้วแหละ เออ อ่ะสำหรับคลิปนี้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับมีเงินมีทองใช้เยอะๆนะครับอ่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ